มีเรื่องราวที่บอกว่าคุณเคยทะเลาะกับคุณกวินเรื่องรองเท้าอันนี้จริงไหม
จริงครับนี่เป็นเรื่องจริงที่ผมทะเลาะกับกวินเรื่องรองเท้าเพราะว่าเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
มีบริษัทรองเท้าหนึ่ง
อือฮึ
บริษัทบริษัทหนึ่งนะส่ง รองเท้ามาให้เราสองคนของผมจะเป็นรุ่นหนึ่งของกวินเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อืมอืม
แต่ทีนี้ความชอบไม่เหมือนกันผมไปชอบรองเท้ากวินมากกว่า
อืม ก็เลยทะเลาะกันเหรอ
ก็เลยอยากจะสลับขอสลับได้ไหมครับเพื่อนอะไรเงี้ยครับว่าแบบ
อืม อืมแล้วถ้าเขาไม่ยอมเหรอครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็ชอบเหมือนกัน
อ่า
ก็เลย ทะเลาะกัน
วันนี้เอามาไหมครับ
เอามาครับ
โหวันนี้จะได้ชมและคู่ที่เป็นต้นเรื่องของเรื่องนี้เลย
ครับ
ที่ทำให้ คุณ เต๋าทะเลาะกับคุณกวินนะครับเป็น
ครับ
sneaker เอาโชว์ sneaker ขึ้นมาได้เลยครับ
เป็นคู่นี้ค่ะคุณแม่ขา
หืม
เนี่ย สวยไหม
sneaker
ใช่เป็น sneaker คู่นี้อะตบกันมาเลยนะเนี่ยเพื่อได้คู่นี้มา
โอ้ยหล่อนมีคู่นี้กับเขาด้วยนะคะ
จ้า
โอ้โหฉันก็ชอบเลยนี่คู่นี้นะโอ้โหนี่ลองใส่นะอยากได้มานานแล้วเนี่ยโอ้โห เข้าเลยเนี่ยอือหืออื้อหือโอ้โหนี่ นี่พอดีกับ ตีนฉันเลยโอ้โหนี่นี่นี่เดินเนี่ยสวยมากเลยค่ะนี่คุณแม่ โอ้โห